สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นคุณเป็นแบบไหน สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามองเห็นคุณเป็นแบบไหน ขออนุญาตไม่ล่วงเกินนะ ใบที่หนึ่ง Hangman ใบที่สอง สองไม้เท้า ใบที่สาม The Fool ลูกรักจักรวาล <laughs> คุณเป็นลูกรักจักรวาล อืม แปลกปะ ลูกรักจักรวาลแต่ไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลย นัยยะคือว่า คุณเป็นคนหนึ่งที่ผ่านอุปสรรคในชีวิตอะมา แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะสร้างความเสียใจให้กับตัวเอง หรือตอกย้ำตัวเอง มีความระแวดระวังในการโปรเทคตัวเองมากๆ ทุกครั้งที่เจออุปสรรคปัญหาอะไรอะจะพยายามที่จะไม่กล่าวโทษอะไรทั้งนั้น แต่มีความอึดอัดใจ มีความรู้สึกว่ายอมรับความเป็นจริงที่สูญเสียได้ ยอมรับตัวตนที่มันไม่เพอร์เฟกต์ได้ คุณน่ะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมรู้ไหม เพราะเวลาไพ่ Hangman ขึ้นมันแปลว่าทุกคำตอบในชีวิตคุณน่ะมันอยู่ในตัวคุณเอง ทุกคำถามที่คุณถามว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณจะถามคำถามเนี้ย ช่วงเนี้ย ฉันเกิดมาเพื่ออะไร ฉันมีเป้าหมายอะไร อะไรคือสิ่งที่ฉันปรารถนาและอยากได้ อะไรคือสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันมีคู่หรือเปล่า ฉันสามารถทำประโยชน์อะไรให้ใครได้บ้าง ทำไมฉันถึงเจอเรื่องนั้น แล้วฉันสรุปบทเรียนเรื่องนั้นแบบไหน ทุกครั้งที่มันเป็นแบบเนี้ย คุณไม่ได้เจอทุกข์ ไม่ได้เจอวิบากกรรม แต่เนี่ยค่ะ คือสติปัญญาหรือสิ่งที่ติดตัวมาที่ทำให้คุณอะไม่เอาพลังงานลบๆไปใส่ใคร แล้วก็ไม่ยัดเยียดความผิดความเศร้าเสียใจให้กับตัวเอง มันเป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนอวยพรว่าให้คุณใจเย็น ให้คุณรอได้ ให้คุณมีความอดทนที่แบบที่สุดอะ แล้วให้คุณอะสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตที่ไม่ใช่ไป เพื่อให้คุณได้มองโลกในมุมใหม่ขึ้น เพื่อทำให้คุณสัมผัสว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เคยคิด สิ่งที่เคยเชื่อ สิ่งที่เคยคิดว่ามันถูกต้องมันอาจจะไม่ใช่ในชีวิตนะคะ ถ้าใครมาฟังแล้วรู้สึกว่าไม่จริงหรอก ดวงไม่ดี คุณปล่อยผ่านคลิปนี้เลย แต่ถ้าใครมาฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันจริงแฮะ เรารู้แล้วว่าสิ่งที่มันผ่านมาที่มันไม่ตอบโจทย์ที่มันไม่ได้อยู่ในชีวิตเราอะ นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ได้คู่ควรในชีวิตเราแล้วจริงๆ และเรารู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น มันทำให้เราไม่ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากทุกข์เข็ญ แต่ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ คุณผ่านช่วงที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตมาค่ะ คำว่ายากลำบากไม่ใช่ลำบากกายอย่างเดียว ไม่ใช่ลำบาก ไม่ใช่เหนื่อยกาย แต่มันเป็นหัวใจที่มันบอกไม่ได้ อธิบายไม่ถูก หาคำตอบไม่เจอ โลกเดิมๆมันล่มสลายลง เหมือน Dark Night of the Soul อะ แล้วโลกใบใหม่มันกำลังผุดขึ้นมา คุณเลยเป็นคนที่เพื่อนน้อยมากๆ สื่อสารกับตัวเองซะส่วนใหญ่ แล้วคุณรู้ไหมว่า ภายในตัวของคุณนะคะ เป็นคนที่มองหาโอกาสและความเป็นไปได้ให้กับชีวิตตัวเองเสมอ อยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากจะเป็นทาสของสิ่งใดทั้งนั้น เกิดมาเพื่ออยากใช้ชีวิตในรูปแบบที่อยากจะใช้ เพราะฉะนั้นพลังงานเนี้ยอยู่ในใจของคุณ เนี่ยคือจักรวาลของคุณ เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ เพราะฉะนั้น ในมุมมองของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าอะไร มองว่าคุณเป็นเด็กคนหนึ่งอะค่ะ หรือพลังงานพลังงานหนึ่งที่เขาเลี้ยงดูคุณมา เขาส่งบททดสอบมากมายให้คุณมา แต่ทุกครั้งอะเขารู้แหละว่าคุณจะผ่านไปได้ แต่สิ่งที่มันน่าทึ่ง อันนี้แม่หมอไม่ได้อวย สิ่งที่มันน่าทึ่งคือ เราไม่รู้หรอกเวลาที่เราเกิดมา เราจะเจอเรื่องอะไรที่มันเป็นณภพชาติปัจจุบัน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงมองออกแล้วแหละ ถ้าคุณเชื่อว่า โอเค คนแบบนี้ผ่านเรื่องแบบนี้ได้ คุณไม่สามารถจะพูดบางเรื่องราวที่สำคัญสำคัญกับใครได้ เช่น การเห็นตัวเลขซ้ำๆ การเห็นพลังงาน การเรียนรู้ตัวเอง การตื่นรู้ การรู้สึกว่าไม่อินกับสังคมวัฒนธรรมอะไรแบบเดิมๆ คุณไม่สามารถพูดเรื่องนี้กับใครได้นะคะ แต่มันแปลกที่คุณสามารถที่จะได้รับคำตอบได้จากหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นจากตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือ จากการ manifest จากความฝัน จากการเห็นข้อความต่างๆผ่านมา หรือแม้แต่การคุยกับตัวเอง สายลมแสงแดดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมองคุณว่า คือเขาสร้างคุณมา แล้วคุณก็มาต่อยอดของคุณเอง ดูสิคะ เขาสร้างคุณมาให้เป็นอิสระ เขาสร้างคุณมาให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรยึด อะไรคือสิ่งที่ไม่ควรยึด แต่สิ่งที่มันประจักษ์ขึ้นมานะ สีเขียวเนี่ย คุณมีความรักเสมอ คุณมีความศรัทธาในความดีเสมอ คุณมีหัวใจที่ น่ารักมากๆ คุณมีหัวใจที่ อยากดีอะ และชอบความดี อาจจะเคยมีคำถามถามคุณว่าในโลกใบนี้ ระหว่างความไม่ดีกับความดีอันไหนเยอะกว่ากัน คนอื่นอาจจะตอบว่าไม่ดีเยอะกว่า แต่ไม่ใช่คุณ คุณตอบว่าความดีเยอะกว่า เพราะว่าถ้าความไม่ดีเยอะกว่าโลกมันอยู่ไม่ได้แล้ว คุณรู้ว่าคนดีทุกคน หรือคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่มีความสุขกับตัวเอง หรือคนที่มีพลังงานดี จะไม่ใช่คนที่โปรโมตตัวเองมาก เป็นคนที่มันอยู่ข้างใน เป็นร้อยล้านความรู้สึก เป็นคนที่พยายามรับผิดชอบตัวเอง เป็นคนที่พยายามไม่เอาความทุกข์ความยากลำบากไปให้ผู้คน เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นคุณแบบนั้น แล้วสิ่งที่เขามองอีกก็คือว่า คุณไม่เคยจมลงไป กับความติดขัด ทุกข์ยาก รายได้ไม่มี ความเป็นไปได้ในชีวิตไม่มา แต่คุณหาความรู้เสมอค่ะ คุณเป็นหรือเปล่า คุณมองหาความรู้ คุณมองหาโอกาส คุณมีวิสัยทัศน์ คนบางคนมีโอกาสอยู่ตรงหน้าแต่ไม่คว้า คุณเนี่ย แทบจะไม่มีโอกาส แต่สร้าง สร้างโอกาสให้กับตัวเองเสมอ สร้างความเป็นไปได้ให้กับตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันเหมือนกับการที่คุณกำลังเห็นตัวเองในตอนเนี้ย ที่คุณรู้สึกว่าใช่มันมีหลายร้อยหลายพันเรื่องราวที่ฉันก็ไม่รู้สึกว่าฉันพิเศษอะไร แต่คุณรู้ไหมว่ามันพิเศษมากๆ คนที่พยายามจะไม่เบียดเบียนคนอื่น คนที่จะไม่พยายามกล่าวโทษว่าอันนั้นไม่ใช่ อันนี้ไม่ดี อันนั้นไม่พร้อม แต่พยายามสร้างความพร้อมให้กับตัวเอง พยายามยอมรับทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของตัวเอง พยายามที่จะเลือกที่จะมองโลกในแง่บวกแล้ว ไม่ลืมความเป็นเด็ก ไม่ลืมความสดใสร่าเริงนั้น ไม่ลืมความอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีความกตัญญูมากๆ จริงๆ ความกตัญญูของคุณมันไม่ใช่ความกตัญญูที่ถูกยัดเยียดอะค่ะ ที่ใครจะบอกว่าเธอต้องกตัญญูกับคนนู้นคนนี้ คุณตระหนักรู้เอง คุณกตัญญูเอง คุณมีความรู้สึกซาบซึ้งใจและเห็นคุณค่าสิ่งนั้นเอง เพราะไพ่สีเขียวขึ้นตั้งแต่ใบแรกแม่หมอรู้สึกว่าคุณมาเหมือนแบบ คนที่เป็นวาเลนเทีย คนที่มีความเสียสละบางเรื่องอะในชีวิตอะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นคุณเลยว่า ใช่ ยังไงคุณก็ได้ตามใจปรารถนา เขาเห็นฟรีวิลในตัวคุณ เขาเห็นความอิสระในความคิดของคุณ เขาเห็นความเป็นไปได้ในในชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก นี้แม่หมอจะขอให้คุณอธิษฐานจิต เรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่แม่หมอจะเปิดไพ่หนึ่งใบ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เขาจะบอกอะไรกับการสิ่งที่คุณขอ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ การเรียนรู้ที่จะให้อภัย โอ้โห มันใช่เลยอะ ทำไมล่ะแม่หมอ ก็เพราะว่าคุณจะมีความเมตตาทุกเรื่องในชีวิตอะค่ะ คุณจะไม่ติดวิบากกรรมกับใครทั้งนั้น คุณรู้ไหมคนที่เก็บความโกรธเกลียดชังเอาไว้ในตัวเองอะ มันไม่ใช่แค่ใจนะ สุขภาพมันก็จะไม่ดี แต่คุณเป็นคนที่มีพลังงานบางอย่างที่ใครไม่ดี แต่ฉันรู้สึกว่าไม่เอาสิ่งไม่ดีคนอื่นอะมาทำร้ายชีวิตตัวเอง ไม่แบกความไม่ดีของผู้คนคำว่าให้อภัยอาจจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยซ้ำ คือปล่อยผ่านไม่สนใจ เพราะนั้นสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตและไพ่มาบอกว่า forgiveness อะ คือบอกว่าเขาเตือนบอกว่าไม่ว่าอะไรที่คุณเสียใจไปแล้วพลาดไปแล้ว จงให้อภัยตัวเองซะ ถึงเวลาที่คุณจะให้อภัยตัวเอง ถึงเวลาที่คุณจะยกระดับจิตใจขึ้น แล้วถึงเวลาที่คุณจะเห็นว่าตัวเองคู่ควร จิตใจคุณใหญ่และกว้างขวางกว่านั้น กว้างกว่าที่จะไปติฉินนินทากล่าวโทษหรือผูกใจเจ็บกับใครทั้งนั้นคุณดูใต้กองสำรับนะ Helpful people ก็คุณเกิดมาเพื่อช่วยผู้คน แล้วการช่วยของคุณมันอาจจะมาในรูปแบบของงาน โพสต์ หรือแม้กระทั่งการรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง การตระหนักรู้ในคุณค่าและในคุณงามความดีของตัวเอง การเห็นเพื่อนร่วมโลกเป็นแบบเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข การรักสัตว์ การทนุถนอมสภาพแวดล้อม การรู้จักถือศีลปฏิบัติธรรม นั่นน่ะคือช่วยผู้คน คุณอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆอะค่ะ แต่มันสิ่งที่จริงมากๆ ที่สามารถจะช่วยเหลือผู้คนได้จริงๆในด้านของพลังงานก็ตาม ในด้านของจิตวิญญาณ ในด้านของทรัพยากร หรือทุกด้านที่จับต้องได้ คุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานร่วมกัน คุณนี่แหละ คือพลังงานที่จะเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้คน ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องให้ใครมากราบไหว้บูชาใดๆ นึกภาพออกใช่ไหม เพราะว่าพลังงานนั้นมันเป็นพลังงานธรรมชาติในตัวคุณอยู่แล้ว ไม่ต้องมีตำแหน่งหน้าที่อะไรด้วยซ้ำ เพราะจิตวิญญาณดวงนี้สง่างามและสูงส่งอยู่แล้ว